เครื่องชื่อ Pico ก็เลยใช้คำว่า Pico ไม่ถือว่าหลอกคนไข้เพราะว่ามันชื่อเครื่อง Pico แต่มันไม่ใช่ Pico ตลกไหม
Pico แท้ Pico ปลอมอ่ะฮิตมากเลยมันเป็นยังไงมีของปลอมด้วยเหรอ
อืม Pico ปลอมมันก็คือเลเซอร์แบบหนึ่งนะครับ เป็นนาโนเลเซอร์ยังไม่ถึง Pico เนาะ เป็นแค่ชื่อการค้าชื่อ Pico อ่ะ มันก็เหมือนเล่นคำอ่ะ เครื่องชื่อ Pico ก็เลยใช้คำว่า Pico ไม่ถือว่าหลอกคนไข้เพราะว่ามันชื่อเครื่อง Pico แต่มันไม่ใช่ Pico ตลกไหม <laughs> ผมจะพูดถึง Pico ที่ผ่าน ยู เอส เอฟ ดี เอ เท่านั้น เพราะว่า ยู เอส เอฟ ดี เอ คือ อย.อเมริกาเนี่ยเป็นองค์กรที่เขา qualify เครื่องมาให้เรา ทีนี้ Pico ที่ผ่าน อย.อเมริกาในประเทศไทยเนี่ยมีไม่กี่เครื่องหรอก ราคาเครื่องหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า สี่ ล้าน Pico ที่โปรโมททั่วไปเนี่ยไม่รู้ว่าคลินิกไหนจะคลินิกเล็กคลินิกใหญ่เนี่ยมี Pico ทั้งหมดอ่ะคุณคิดว่าทุกคลินิกพวกนั้นเขาจะซื้อเหรอเครื่องสี่ล้าน สังเกตเลยง่ายๆนะ ถ้าเขากล้าโชว์เครื่องหมอยิงเห็นเครื่องเป็น background อ่ะโอกาสเป็นจริงอ่ะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วส่วนใหญ่คลินิกที่ใช้ Pico ปลอมนะปิดตาคนไข้ด้วย ก็ให้เหตุผลว่าเอาต้องปิดตายิงเลเซอร์ต้องปิดตาถูกป่ะ แต่คลินิกที่ใช้ Pico จริงก็ปิดตานะ ปิดตาตอนยิง แต่ว่าตอนเดินเข้าอ่ะมันต้องเห็นอยู่แล้ว แล้วเขาก็อยาก proudly present ด้วยเขาซื้อเครื่องมา ห้า ล้าน เจ็ด ล้าน บางเครื่อง สิบ ล้าน คุณจะไม่อยากให้ลูกค้าเห็นเหรอ ผมตั้งโหตั้ง standee ไว้หน้าคลินิกเครื่องแบบแทบจะแบบว่ามีไฟฉายส่องลงมาแบบมันเหมือนเฟอร์รารี่อ่ะวางไว้จุดที่มันเด่นที่สุดแสงสวยที่สุดใช่ไหมราคามันก็เหมือนกันอ่ะ